สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้มีคลิปใหม่ๆอ่า นะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับวันนี้มี สูตร มาครบสามตัวบนแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนแล้วก็แต้ม สามตัวบนเนาะมาเทียบตัดกัน ถือว่าสรุปเลยแล้วกันนะครับสามตัวบนสองตัวบนเนาะ ดูซิว่าตัวเลขที่น่าสนใจคือชุดไหนนะยังจะอยู่ที่ตัวเดิมตัวเก่าไหม นะครับ ก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง นะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคน นะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับสำหรับคลิป เด่น มาครบสามตัวบนเนาะ ถือว่าสูตรมาครบสามตัวบน ก็ประมาณนี้นะ สูตรมาครบนี่เดินยี่สิบหกงวดนะ ที่แอดเคยบอกเนาะ วันนี้ได้สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ นะ ก็ เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะนำมาเสนอให้ ทีนี้ก็มาจับชุดไว้ ตรงนี้ นะ เป็นชุดโต๊ด สามสิบห้าชุดโต๊ดนะ ประมาณนี้ ที่วงกลมไว้ตรงนี้ก็คือใช้แต้มสามตัวบนสองสูตร ใช้สองสูตรคัดเฟ้นแล้วเนาะสองสูตรนี้น่าสนใจ อ่าจริงๆมีอีกหลายสูตรนะแต่ว่า ใช้แค่สองสูตรนี้เขาชนที่เก้า เก้า ศูนย์ สอง หก นะครับแต้ม สองสูตรนะเดินที่ห้าสิบงวดหกสิบงวดนะ ก็ ชนที่สี่แต้ม เก้าแต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มสองแต้มหก วงกลมไว้ก็จะเหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบหกชุดโต๊ด ใครจะนำไปใช้งานเฉพาะโต๊ด สิบหกชุดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เป็นชุดโต๊ด แต่ถ้าตรงๆจะเป็นยังไงนะ ทีนี้ใช้ ใช้ตัวไหนมาตัด บ้าง แอดก็จะ ใช้สูตรเด่นบน นะ เด่นบน จริงๆเด่นบนสองสูตรนี้ทำ ทำวิธีการทำง่ายๆนะ แอดก็ ที่แรกเก็บไว้ ว่าเป็น เป็น เป็นสูตรไฮไลท์ไว้ดูตัวเองเนาะแต่ว่า เห็นว่าเดินดีนะตัวเลขสี่ตัว สูตรมันง่ายก็เลยเอามาให้ดูนะครับให้ สมาชิกได้ไปทำ ย้อนหลังดูกัน ก็สูตรนี้ก็หลักร้อยแค่นั้นเองหลักร้อยสองครั้งหน่วยหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า สามหกเจ็ด สามสิบหกงวดนี้นะสามห้างวดผ่านไปละ สูตรนี้ก็เหมือนกันหลักสิบสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งบวกกันได้เก้า อ่าสามสี่ห้า สามสิบงวดนี้นะ ทีนี้สูตรนี้ สูตรนี้ก็ จริงๆเขาเดินห้าสิบงวดนะ ห้าสิบเอ็ดงวดนี้ แต่ แอดก็ยังยังไม่ค่อย เชื่อว่างวดนี้เขาจะเดินต่อแต่ว่า ก็ทำตามสูตรเพราะว่าเห็นสูตรเขาเดินยาวแล้วสามสี่หกนะ ก็น่าสนใจคือสูตรนี้ น่าสนใจ สูตรนี้จริงๆเป็นสิบหน่วยบนนะเป็นสูตรสิบหน่วยบน แต่แอดก็นำมาวางไว้เห็นเห็นตัวเลขสองตัว นะ อ่าได้แปดกับเก้างวดที่สามสิบห้าจะเดินต่อไหม ให้เล็งไว้ที่แปดกับเก้าถ้าถ้าจะนำไปใช้งานสิบหน่วยบน สูตรนี้สูตรเก่าสูตรเดิมที่เรา เดินต่อนะครับ ก็ ห้าสิบห้างวด เจ็ดหนึ่งสองสาม สูตรนี้ก็สูตร เดิมของเราเหมือนกัน นะ จริงๆสูตรสูตรเก่าสูตรเดิมของเราเดินงวดที่แล้วนำเสนอ เข้าสี่สี่สูตรนะแต่แอดใช้ สองสูตรนั้นเป็นสูตรห้าตัวก็เลย ไม่นำมางวดนี้ใช้แค่สี่ตัว นะเต็มที่ใช้สี่ตัวก็เลยสองสูตรนั้นเบรกไว้ก่อนถึงแม้จะเข้าก็เบรกไว้ก่อน นะเพราะว่าตัวเลขก็อยู่อยู่ในนี้หมดเลย สูตรที่สอง เก้าศูนย์สามแปด สูตรสูตรนี้ สูตรสุดท้ายนี่ งวดที่สามสิบสอง อ่าวิธีการคำนวณบวกสามคงที่ศูนย์ห้าเจ็ด อ่า ก็ใช้ เด่นบนตรงนี้มาตัด นะครับ แล้วก็ ใช้ สูตร สิบ หน่วยบน ที่จับคู่ ไว้ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยว ดูก่อน คู่ไว้ก่อนหน้านี้ อ่า ตรงนี้นะ ที่เป็นสี่เก้าห้าเก้าศูนย์สี่หกเจ็ด สี่เจ็ดนี่ ใช้แต้มใช้แต้มตัด เหลือห้า ห้าชุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาจับ นะครับ ทีนี้ก็ใช้ สิบหน่วยบน สูตร สูตรมาตรฐานเนี่ยสี่ตัวเนี่ย เขาชนสามสี่ห้าแล้วก็เจ็ดแปดเก้า ก็จะเหลือน้อยละ หนึ่งสองสามสี่ สี่ นะครับ ทีนี้ก็ ใช้อีก เปรียบเทียบอีก สิบหน่วยบนอีก ที่จับไว้ เหลือสี่เก้ากับห้าเก้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสูตรนี้ที่ สี่ห้า นะ สี่ห้าสี่เก้ากับห้าเก้าเพราะฉะนั้นก็เลย เป็นที่มาของ ตรงไหนมี มีสี่เก้า ก็จะเด่นหน่อย สี่เก้ากับห้าเก้า นี่ สี่เก้า แถวนี้ไม่มีเลยที่วงกลมไว้สี่เก้าฮะมีแต่สามสี่เก้านี้นะ สามสี่เก้านี้ ตรงนี้ก็เจ็ดสี่เก้าก็ได้ สองห้าเก้า จริงๆเขามีนี่ พอพอตัดแล้วก็เหลือสามชุดนี้ สามชุดนี้ นะ สองห้าเก้าสามสี่เก้าเจ็ด สี่เก้าแหละถ้าพูดถึงถ้าตรงอ่ะนะ สี่เจ็ดเก้า เป็นอันนี้เป็นชุดโต๊ดนะ อ่า ชุดโต๊ดถ้ามาเทียบกับ แต้ม ที่เราจับสี่เก้าไว้ครั้งแรก นี่ ตอนที่แอดตัดครั้งแรกเนี่ย สูตรหลักร้อยยังยังมายังวิเคราะห์ไม่จบ ก็ที่แรกก็จะชนที่หนึ่งสองแปดนะจริงๆเขาก็เพิ่มมา สามกับเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ แสงอาจจะ drop ไปนิดนึงนะ เพราะว่าสูตรมันค่อนข้างยาวนะ แล้วก็ ตรงนี้ สิบหน่วยบนอีก นะ อีกชุดหนึ่งไม่แน่ใจว่าแอดยัง แอด นำเสนอไปหรือยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าก็ แอดก็ อยากให้ดูเลยแล้วกันเนาะใครจะนำไปใช้งานแคปหน้าจอเอา นี่ อันนี้เป็นสูตรค่อนข้างเดินดีก็แต่ว่าก็ ใช้สามตัวเทียบกันเลยนะสูตรแต่ละสูตรได้สามตัว จับชุด จับชุดเนี่ย ก็จะได้สองเก้า เก้าสอง สี่เก้า เก้าสี่ ห้าเก้า เก้าห้าจริงๆสามคู่ชุดนี่หก หกตัวหกหกตัวตรงเนี่ย นะแล้วก็สามคู่โต๊ดเนี่ยไอ้สาม สามชุดนี่ สามคู่สิบหน่วยบนเนาะ สองเก้าสี่เก้าห้าเก้าเก้าสองเก้าสี่ ไปกลับด้วยเนี่ย น่าสนใจนะถึงแม้ เราก็ถึงแม้จะมีตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งจะมา เราคัดเฟ้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าใช้สามชุดคู่เนี้ย น่าลุ้นนะครับอาจจะ เราก็ไม่การันตีว่าตัวไหนจะมาเนาะแต่ว่าถ้าทำตามสูตรดูที่ว่าตัวไหน แต่ว่านี่เข้าแต้มหมดเลยแต้มสองตัวบน แต้มสองตัวบน หนึ่งสามสี่ที่จับไว้หนึ่งสามสี่งวดที่แล้วไอ้คลิปที่แล้วคลิปแรกๆก็ยังมี นะอันนี้ใช้สองสูตร เพราะฉะนั้นเมื่อชนเด่น ก็จะเหลือเก้าสี่กับ เก้าห้าเนาะ อ่า ทีนี้ เมื่อสรุปแล้วเนี่ย สรุปเนี่ย อ่า ดูดูดู อ่าให้ละเอียดสักนิดหนึ่งก่อน สเต็ปแรก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย จับ match กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปดอันนี้คือหลักร้อยนะ หลักสิบห้า เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หลักหน่วยนี่เดินสี่สิบงวด ห้าสิบงวดนะ สาม สี่ หก แปด เก้า ศูนย์นี่หลักหน่วยนะ ใครจะนำเฉพาะชุดนี้ชุดเดียวไป วิเคราะห์ ก็ได้ แอดแยกมาให้แล้วอย่างตรงนี้ก็เหมือนกัน แอดก็แยกมาให้แล้ว พอบางทีหรือบางทีหลักสิบตรงนี้ อาจจะไม่เข้าอาจจะเข้าตรงนี้ตรงนู้นก็ได้ นะแต่ว่า นำมาเทียบชนกันหลักร้อยสี่สิบเก้างวด หลักหน่วยเออหลักสิบห้าสิบเอ็ดงวด หลักหน่วยสี่สิบแปดงวด สถิติยาวทั้งนั้นเข้าดีแต่ว่าอนาคตไม่มีใครรู้นะ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า หรือบางทีเข้าเราอาจจะจับไม่ถูกก็ได้นะ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะ อ่าทีนี้จับชนสองสูตรนั้นหลักสิบชนสอง สาม สี่ หลักหน่วยชนสาม หก แปด เก้า แต่หลักร้อยนี่ชนเจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม ชนเยอะ นะ แต่หลักสิบหลักหน่วยของเราสูตรแรกๆเลยนะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ นะ เมื่อเมื่อสักครู่นี้สอง สาม สี่ ก็จะเหลือสองกับสองกับสี่ หลักสิบ หลักหน่วยก็จะเหลือเก้าตัวเดียว จะเห็นได้ว่าแอดแต้มสี แต้มสีเขียวไว้ นี่ หลักหน่วยเหลือเก้าตัวเดียว หลักสิบเหลือ สองกับสี่ แต่ว่าถ้าเทียบกับสิบหน่วยก็จะเหลือสี่ตัวเดียว อ่า เหลือสี่ตัวเดียว ทีนี้เมื่อวิเคราะห์แล้วเนี่ย จะให้มันเข้าทุกสูตรมันเป็นไปได้ยาก นะ จะให้แมทกันพอดีพอดีแล้วก็เข้าทุกสูตรมันเป็นไปได้ยากที่ผ่านมาเราก็ พยายามที่จะให้มัน เข้าทุกสูตรแต่ว่ามัน มันเป็นได้ยากก็เลยวิเคราะห์อย่างนี้ว่า ตัว สี่เก้ากับห้าเก้าที่แรกห้าเก้านี่เด่นเด่นกว่าสี่เก้า วิเคราะห์สามคู่เมื่อสักครู่จะเป็นเก้าสอง สองเก้า ใช่ไหมแล้วก็สี่เก้า เก้าสี่แล้วก็ห้าเก้า เก้าห้า ก็ยังอยู่ในสองชุด สองชุดนี้ ถ้าจะจับตรงๆเป็นห้า ห้าสองเก้าก็ได้ห้าสองเก้าก็ได้อ่ะกลับเอานะถ้าเป็นสองเก้า นะถ้าเป็นสองเก้า แต่ถ้าเป็นห้าเก้าก็สองห้าเก้าอย่างนี้ แต่ที่ตัวที่น่าสนใจที่สุด ก็คือ ชุดนี้เน้น เน้นดูซิว่าจะมาไหมเจ็ดสี่เก้าตัวเลขน่าสนใจ อ่า ถึงแม้บางครั้งแรกๆเราอาจจะไม่ชอบ แต่เมื่อเทียบดูแล้วเนี่ยตัวที่น่าสนใจ ทั้งทั้ง เด่นทั้งแต้มสองตัวบนแต้มสามตัวบน เขาจะเข้าแมทหมดทุก ทุกอย่าง แม้กระทั่ง สิบหน่วย อย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็ลองลุ้นกันนะครับสำหรับ เจ็ดสี่เก้านะครับ รอลุ้นกันดูซิว่า จะมาไหม นะครับ เจ็ดสี่เก้าจะมาไหม สรุปหนึ่งกรกฎาคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนตัวรองก็จะเป็น นี่แหละ สองห้าเก้า อย่าลืม หกกลับเอ่อสองกลับถ้าเป็น ห้าสองเก้าก็ได้เนาะตัวนี้ มันยังทำแม่งทำแม่งอยู่ นะ อ่าเดี๋ยวแอดเขียนให้สักนิดหนึ่งก็ได้อ่ะ เผื่อใครจะนั่น เป็น ห้าสองเก้า นี่เป็นตัวรอง ตัวเน้นอันนี้ ทั้งกันทั้งรองและอันเดียวกันเนาะรองแล้วกันเขียนว่ารอง นะครับ อ่ะสรุป ประมาณนี้สำหรับ สองตัวบนก็จะมี สี่เก้า สองเก้า ห้าเก้า อ่ะแล้วก็สามตัวบนก็แค่สอง สองชุด นะครับสามชุดตรงแล้วก็ สามชุดตรง อ่ะมานี้ อ่ะ ขอให้แฟนโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับสามตัวบนสองตัวบนก็สรุปให้เรียบร้อยนะครับรอลุ้นกันเท่านั้นเองนะครับไปหาลอตเตอรี่เผื่อจะมีโชครางวัลที่หนึ่งนะครับอย่าลืมทำบุญ ให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับผู้มีพระคุณด้วยก็แล้วกันสวัสดีครับ